ตอนที่เปิดบริษัทอะโทมี่แรกๆผมมีสิ่งที่ไม่ได้ทำด้วยครับ จริงๆเราต้องทั้งอบรมกับฝึกฝนแต่เราอบรมอย่างเดียวไม่ได้ฝึกฝนเลยความจริงเราควรที่จะไปลองฝึกฝนที่หน้างานด้วยนะ ผมเองก็มัวแต่วุ่นกับการเปิดบริษัทต้องสวมบทบาทเป็นนักธุรกิจหมายเลขหนึ่งทำให้ไม่มีเวลาไปทำในส่วนของภาคปฏิบัติเลยแต่ตอนนี้ผมคิดว่าเราถึงเวลาแล้วล่ะครับ ทุกคนครับผมจะบอกสิ่งสำคัญในการทำธุรกิจอะโทมี่ให้ฟังนะครับว่าต้องทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จไปเจอคน100 คนต่อวันครับตอนไปก็ไม่ต้องพยายามไปโน้มน้าวเขานะครับ ตอนนี้ผมทำธุรกิจอะโทมี่อยู่ครับ สินค้าคุณภาพดีราคาถูกสร้างรายได้ก้อนโตได้นะครับเป้าหมายของผมคือมีรายได้3 ล้านบาทต่อเดือนครับ พูดไปแบบนี้ได้เลยผมไม่ได้บอกให้ทุกคนต้องโน้มน้าวทั้ง100 คนครับ ถ้าเราพูดไป100 คนก็จะมีบางคนที่ตอบสนองเราแล้วก็มาถามเราต่อครับว่า อะโทมี่คืออะไร ผมบอกเลยครับว่าจะมีคนที่มีความจำเป็นที่ต้องทำธุรกิจนี้อยู่ดังนั้นเราเลยมีโปรเจกต์ไปเจอคน100 คนครับเรียกสั้นๆว่าเจอ100 คนอีกทีครับเจอ100 คน โปรเจกต์นี้พนักงานอะโทมี่นั้นจะลงไปยังสถานที่ต่างๆและร่วมกิจกรรมนี้ ด้วยนะครับ